3 ความโดดเด่นของกองทุนเปิดกรุงศรีเอเชียน High Yield Bond สะสมมูลค่า เติบโตไปพร้อมกับการฟื้นตัวเศรษฐกิจเอเชีย ท่ามกลางภาวะดอกเบี้ยต่ำ สวัสดีครับ ผมอีกบรรพตธนาเพิ่มสุขครับ ทุกท่านครับวิกฤตโควิด -19 หลายประเทศเริ่มที่จะคลี่คลายลงไป ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ามีการฉีดวัคซีนได้ครอบคลุมแล้วนะครับ ก็เลยเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ ในมุมของเศรษฐกิจโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตอนนี้เริ่มที่จะฟื้นขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยครับ แต่พอหันไปดูอัตราดอกเบี้ยปรากฏว่าโอ้โหอัตราดอกเบี้ยยังต่ำอยู่เลยครับ แต่ความผันผวนในการลงทุนสูงมากๆ ภาวะแบบนี้ลงทุนยังไงดีครับ วันก่อนผมมีโอกาสได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญ 2 ท่านครับ ก็เลยทำให้เข้าใจวิธีการบริหารจัดการกองทุนที่จะเข้าไปลงทุนในภาวะแบบนี้ ซึ่งก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ กองนี้มีชื่อเต็มๆว่ากองทุนเปิดกรุงศรีเอเชียน High Yield Bond สะสมมูลค่า กองนี้มีจุดเด่นแรกที่ผลการดำเนินงานย้อนหลังที่ดูแล้วว้าวมากๆเลยนะครับ เจมว่ามีผลตอบแทนที่โดดเด่นและก็สูงกว่า benchmark ด้วยครับ โดยเข้าไปลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมต่างประเทศที่ชื่อว่า BGF Asian High Yield Bond Fund กองทุนระดับ Morningstar 5 ดาว ที่บริหารโดย BlackRock บริษัทจัดการกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับโดยกองทุนหลักนั้นจะเน้นลงทุนในตราสารหนี้ High Yield ซึ่งออกโดยรัฐบาลและภาคเอกชนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกดูว่า เอ๊ะทำไมกองทุนนี้ถึงสร้างผลงานได้โดดเด่นมากๆ ผมพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ High Yield Bond กันก่อนครับว่าคืออะไรครับ
ถ้าเรตติ้งดีๆหน่อยเขาก็เรียกว่า investment grade ก็คือสูงกว่าระดับ 3B ลบ ถ้าเป็น high yield เนี่ยก็คือเรตติ้งเนี่ยก็จะรองลงมาหน่อยนะก็ตั้งแต่ 2B 1B ลงมาเป็นต้นไปนั่นเอง ตัว high yield rating มันอาจจะด้อยกว่า แต่ว่าสิ่งที่เขาชดเชยมาให้เราเนี่ยก็เกินคุ้มนะให้อัตราดอกเบี้ยที่สูงมาก
High Yield Bond ในเอเชียมี character ที่น่าสนใจอยู่หลายอย่างครับ เช่น 1. ให้ผลตอบแทนสูงอย่างสม่ำเสมอที่ผ่านมา ดูจากเส้นสีเขียวนะครับ อาจจะมีแรงเหวี่ยงบ้างบางจังหวะ แต่ในระยะยาวก็มีแนวโน้มที่ให้ผลตอบแทนที่สูงใช้ได้เลยทีเดียวครับ และอีกด้านครับสังเกตจากแท่งสีน้ำเงินจะเห็นว่า High Yield Bond นั้นมีความผันผวนก็จริงครับ แต่ว่ายังน้อยกว่าหุ้นครับ ส่วนที่ 3 เป็นส่วนที่ส่วนตัวเนี่ยนะครับผมให้น้ำหนักความสำคัญมากที่สุด คือมีโอกาสผิดนัดชำระหนี้มากน้อยแค่ไหน สถิติของ High Yield Bond ที่บริหารจัดการโดย BlackRock นะครับปรากฏว่าอัตราการผิดนัดชำระหนี้นั้นถือว่าต่ำมากๆเลยทีเดียวครับ
เอเชียเนี่ยดีกว่าในทุกมิติเลยก็คือดอกเบี้ยสูงกว่า การผิดนัดชำระหนี้ก็ต่ำกว่า อยู่ก็แค่ราวๆประมาณถ้าย้อนหลังกลับไป 3 ปีหลังสุดก็ประมาณ 2.5% ตัวของ BlackRock เองเขาก็ทำได้ดีกว่าด้วยนะฮะ default เนี่ยก็คือต่ำกว่าอยู่ที่ประมาณ 2% ต้นๆ การ default เนี่ยก็เพิ่มขึ้น แต่ว่ามันก็อยู่ในระดับที่ไม่ได้สูงมากนักนะฮะก็คือประมาณ 3% กว่าๆไปเทียบกับอเมริกาเนี่ยโดดขึ้นมาเลย ในขณะที่ไปดูปีนี้นะครับการคาดการณ์จากตัวของ JP Morgan เองคาดว่าปีนี้คือภาพมันลดลง เพราะว่าสถานการณ์มันดีขึ้นก็กลับลงมาอยู่ที่ระดับประมาณ 2% กว่าๆ
เห็นแบบนี้แล้วน่าตื่นเต้นเลยนะครับ เท่ากับว่าตลาด High Yield Bond ในภูมิภาคเอเชีย นอกจากจะให้ผลตอบแทนที่สูงสม่ำเสมอแล้ว ยังมีโอกาสในการผิดนัดชำระหนี้ที่ต่ำมากๆเลยทีเดียวครับ ไปเจาะลึกกันต่อเลยนะครับว่าเอ๊ะสไตล์ในการเลือกสินทรัพย์เข้ากองทุนของ BlackRock เนี่ยเขามีสไตล์แบบไหน และจะเป็นสิ่งที่อธิบายได้เลยนะครับว่าทำไมผลตอบแทนในอดีตนั้นถึงโดดเด่นมากครับ กองทุนหลัก BGF Asian High Yield Bond Fund มีหลักในการลงทุนอยู่ 3 อย่างนะครับ คือจะเน้นลงทุนในตราสารที่มีคุณภาพ มีศักยภาพในการสร้างกระแสเงินสดสูง แล้วก็เน้นกระจายลงทุนหลากหลายสินทรัพย์ และที่สำคัญคือบริหารโดยทีมผู้เชี่ยวชาญจาก BlackRock ซึ่งก็เป็นบริษัทจัดการการลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อวัดโดยมูลค่าทรัพย์สินภายใต้การบริหารจัดการครับเห็นแนวทางการลงทุนแบบนี้แล้วก็สบายใจได้เลยนะครับ เพราะว่าทีม BlackRock เองเนี่ยเขาจะมีทีมนะผู้เชี่ยวชาญอยู่ทั่วโลกในการเฟ้นหาสินทรัพย์ที่มีคุณภาพ บางช่วงบางสินทรัพย์อาจจะมีปัญหาบ้าง แต่ว่าเป็นปัญหาเพียงแค่ระยะสั้น ทีมเขามองขาดมากๆเลยนะครับ ถ้าเห็นว่ายังเป็นสินทรัพย์ที่ดีก็จะเข้าไปลงทุนนั่นเองครับ ในขณะเดียวกันต้องอยู่บนพื้นฐานของความเสี่ยงที่เหมาะสมด้วย ไปดูตัวอย่างการคัดเลือกสินทรัพย์เข้ากองของเขากันครับ
อันแรกเป็นบริษัทจีนเป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ขนาดกลางในจีน แต่ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยในปี 2018 ตลาดอสังหาจีนเนี่ยก็มีประเด็นเหมือนกัน เศรษฐกิจช่วงนั้นเนี่ยก็ทำให้บริษัทมีปัญหาเรื่องสภาพคล่อง เขายังมีโครงการในเซินเจิ้นเขาจะขายในปีถัดมา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดโครงการเนี่ยเปิดขายมันใกล้เสร็จแล้ว ขายปุ๊บเนี่ยกำไรของบริษัทในช่วง 2 ปีมันปรับขึ้นแน่นอน เราก็เลยเพิ่มสภาพคล่องให้บริษัทเข้าไปเหมือนกัน เราก็ลงทุนตัวนี้ต่อ ก็จะเห็นได้ว่า yield to birth คือผลตอบแทนแย่สุดเลยที่เราจะได้ ก็จะเห็นว่าตัวนี้ได้ประมาณ 12.6%
นี่เป็นเพียงแค่บางตัวอย่างครับที่สะท้อนเห็นถึงสไตล์การบริหารจัดการกองทุนของ BlackRock ครับซึ่งตามปกติแล้วเขาจะมองหาสินทรัพย์ที่ดีมีคุณภาพ แต่เมื่อไรก็ตามที่เกิดวิกฤตเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเขาจะเข้าไปดูไส้ในนะครับว่าพื้นฐานยังดีอยู่ไหมถ้าเป็นวิกฤตเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเขาก็จะเข้าไปลงทุน พอเห็นแบบนี้แล้วไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมผลตอบแทนนั้นสวยงามมากๆครับข้อสังเกตคือกองหลักนี้จะเน้นกระจายการลงทุน High Yield Bond ในหลายอุตสาหกรรมครับเช่นอสังหาริมทรัพย์สถาบันการเงินเหล็กและพลังงานเป็นต้นครับโดยเน้นกิจการที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกสัดส่วนไม่ต่ำกว่า 70% ของทรัพย์สินทั้งหมดของกองทุนเช่นจีนอินเดียเป็นต้นครับไปฟังขั้นตอนการคัดเลือกสินทรัพย์เข้าพอร์ตและก็หลักคิดในการบริหารจัดการความเสี่ยงกันครับ
เราจะมี Lead PM นะครับหน้าที่ที่เขาทำเนี่ยเขาจะลงมาดูภาพใหญ่ๆนะครับว่าแนวโน้มดอกเบี้ยเป็นยังไง นโยบายเป็นยังไง ตลาดเครดิตในเอเชียเป็นยังไง มีการปรับเรตติ้งหรือเปล่า ภาพรวมเศรษฐกิจค่าเงินเป็นยังไง แล้วเขาก็จะมาวิเคราะห์ต่อว่าจะเอาเงินไปลงทุนในอุตสาหกรรมไหนประเทศไหน ต่อมาเขาก็จะส่งมาให้ Research Team ซึ่ง Research Team เนี่ยก็จะเข้าไปดูวิเคราะห์ว่าบริษัทไหนเนี่ยมีฐานะทางการเงินที่ดี ธุรกิจมีแนวโน้มเติบโตได้นะครับผลกระทบจากสภาพคล่องเนี่ยมันเป็นแค่ชั่วคราวนะ ถัดมาเราก็จะส่งให้ตัว Core PM อีกทีหนึ่งซึ่งเป็นคนสร้างพอร์ตขึ้นมา ดูว่าสัดส่วนลงทุนเท่าไหร่ให้ผลตอบแทนบนความเสี่ยงที่ดีที่สุดเท่าไหร่ แล้วทีนี้เนี่ยก็ค่อยส่งให้ Trader Capital Market พวกเนี้ยก็จะเป็นคนที่ไปเทรดให้ได้ราคาดีที่สุดเลย
สำหรับกองนี้มีนโยบายการลงทุนเป็นแบบเชิงรุกหรือว่า Active Management ครับเหมาะมากสำหรับภาวะตลาดที่มีความผันผวนแบบนี้เพราะทางทีมผู้จัดการกองทุนเขาจะทำการบ้านหนักมากๆแทนพวกเรานะครับแล้วก็หาโอกาสในการลงทุนตามสภาพตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปครับ
คือเขาทำได้ดีมากๆนะครับ เราดู 2 เส้นพอนะฮะ สีเหลืองกับสีส้ม สีเหลืองเนี่ยคือระดับ cash ในกองทุนของเขา ถ้าอยู่ล่างๆเนี่ยแกนขวาเนี่ยแต่เดิมเนี่ยคือเขาก็ fully invest ก็คือจะมี cash อยู่ 0% หรือ 2% ก็แค่นี้เอง แต่ไปดูครับโควิดในช่วงปีที่แล้วที่วงเอาไว้จะเห็นได้ว่าเขาปรับสีเหลืองขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เขาเพิ่ม cash ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว คือหมายความว่าขายพวก high yield ที่เขาถืออยู่ขายออกไปเลย แล้วก็เพิ่มเป็น cash เข้ามาเนี่ยจากประมาณเกือบเกือบ 0%เนี่ยขึ้นไปถึง 14%ด้วยกันในช่วงที่เกิดโควิด แล้วที่สำคัญนะเราไปเทียบกับเส้นสีส้ม สีส้มเนี่ยคือตัว credit spread ก็คือตัวอัตราดอกเบี้ยของส่วนต่างของ High Yield ที่เขายังจ่ายกันอยู่ในตลาด ปรากฏว่าเขาขาย High Yield เนี่ยก่อนที่สีส้มจะขึ้น หมายความว่าเขาขายก่อนที่ตลาดเนี่ยจะตกใจ พอเวลาขายตราสาร High Yield เนี่ยราคามันก็ตก spread มันก็เด้ง
สะท้อนให้เห็นอยู่ 2 อย่างครับว่า BlackRock นั้นเก่ง แล้วก็มีความเชี่ยวชาญด้านแรก คือการจับจังหวะในการเข้าไปลงทุน เขารู้เลยนะครับว่าสถานการณ์การลงทุนเป็นแบบนี้ควรจะต้องซื้อหรือขายสินทรัพย์ประเภทไหนอย่างไร อย่างที่2ครับเชี่ยวชาญในการบริหารจัดการสภาพคล่องเงินในหน้าตักของเขาเอง ตรงนี้สำคัญมากๆโดยเฉพาะช่วงเวลาที่ตลาดมีความผันผวนและบางช่วงอาจจะเจอกับวิกฤตครับ
BlackRock ต้องบอกว่าเรามี 60 กว่าออฟฟิศทั่วโลก แล้วเราก็มีคนที่เป็น local ในแต่ละประเทศกระจายไป แหล่งข่าวเราเนี่ยจะได้รวดเร็วมาก ตัวไหนที่น่าซื้อตลาดตอนนี้เป็นยังไง ทุกครั้งที่เราจะซื้อครับ เราจะดูเรื่อง liquidity ก่อน เราจะถามก่อนว่าไอ้ตัวพวกตราสารที่เราเข้าไปซื้อพวกนี้มัน liquidate ได้หรือเปล่า ต้องใช้เวลาเป็นเดือนในการ liquidate หรือเปล่า มันสามารถซื้อขายเข้าออกได้เร็วแค่ไหน 2 ก็คือเราจะมีการ run scenario ไปก่อน เราจะมีการเก็บข้อมูลย้อนหลังในอดีต ไม่ว่าเป็นหุ้นตราสารหนี้ เหตุการณ์ที่ครั้งที่แล้วเกิดอย่างเช่น คือการที่เขาชะลอการร้อนแรงของเศรษฐกิจเนี่ย ถ้าเกิดมันจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งมีเหตุการณ์คล้ายๆกันเนี่ย เราสามารถ run scenario ออกมาได้ว่าเราจะตัดหุ้นตัวไหนลงยังไง เราจะเพิ่มสัดส่วนยังไง ทำให้เราเนี่ยสามารถ think ahead นะครับ คิดไปข้างหน้า แล้วก็สามารถปรับพอร์ตได้ทันท่วงที
จะว่า character ของ High Yield Bond นั้นอยู่กึ่งกลาง ระหว่างตราสารหนี้กับหุ้นครับฉะนั้นเหมาะมากสำหรับการลงทุนในสภาวะที่มีความผันผวน ในขณะที่อัตราดอกเบี้ยต่ำมากๆแบบนี้ครับในขณะเดียวกันก็เหมาะสำหรับนักลงทุนคนไหนก็ตามที่กำลังมองหาโอกาสที่สร้างกระแสเงินสดที่เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็สูงกว่าตราสารหนี้ทั่วไป แต่ว่ามีความผันผวนน้อยกว่าในตลาดหุ้นครับและก็ยังมีโอกาสในการเติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจของภูมิภาคเอเชีย ที่เริ่มฟื้นจากวิกฤตโควิด -19 ครับในขณะที่เมื่อเทียบผลตอบแทนที่มีโอกาสได้รับกับความเสี่ยง ก็จะเห็นว่ากองนี้ทำได้ดีกว่ากองประเภทอื่นๆนะครับดูแล้วน่าสนใจมากๆเลยนะครับ แต่คำถามคือว่าทำไมจังหวะณตอนนี้เนี่ยถึงเหมาะมากสำหรับการเข้าไปลงทุนในกองทุนนี้ครับ
ในสภาวะที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันอยู่ในระดับที่ต่ำ Asian High Yield เองเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยยังถือว่าเป็นตราสารหนี้ที่ถือว่า ให้ดอกเบี้ยที่ถือว่าสูงมากทำไมจะต้องเป็นเอเชีย ดอกเบี้ยให้สูงกว่า High Yield ประเภทอื่นนะครับ Default Rate ก็ต่ำกว่า ถ้า Default ไปแล้วก็เรียกกลับมาได้มากกว่า Recovery Rate ถ้าดูในแง่ของตัวระดับราคา เราก็ดู credit spread ก็ยังสูงกว่าก่อนเกิดโควิด ในขณะที่ตัวอื่นๆทั่วโลกเนี่ยมันลงไปที่ระดับก่อนเกิดโควิดเรียบร้อยแล้ว ด้วยสไตล์การบริหารลงทุนในรายประเทศในรายอุตสาหกรรมที่ดี ปรับพอร์ตอย่างรวดเร็ว ก็นำมาสู่ในส่วนของตัว Morning Star 5 ดาว
ทุกท่านครับ กองทุนเปิดกรุงศรีเอเชียน High Yield Bond สะสมมูลค่า ก็น่าจะเป็นหนึ่งในทางเลือกที่น่าศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แต่การลงทุนมีความเสี่ยงติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามช่องทางเหล่านี้เลยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ส่วนกองหน้าจะเป็นกองไหนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมกัน ผมอีกบรรพฒนาเพิ่มสุขพร้อมกับทีมงาน ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ